สวัสดีค่ะ สวัสดีไปถึงเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีไปถึงลุงป้าน้าอา พี่น้องทุกคนทุกท่านเลย วันนี้ หัวหน้าจร๊ยลงเล่นโคลนแล้วเจ้าค่ะ ลงแล้วลงแล้วลุ้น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 พอลงแล้วเราก็ต้องมาลุ้นสิ ว่าจะมีปลาไหลไหมเนาะ เอ้ย นายตาต้า นายตาต้าได้ไหมนายตาต้า ยังเอ้ยได้ปลาไหลแล้วนะจ๊ะ ตาต้าได้ปลาไหลแล้วจ้าเอาสิ อ่ะลุ้นต่อไปค่ะทุกคนค่ะจะเจอปลาไหลตัวใหญ่ไหม เนาะ ขอให้ได้ขอให้โดน หัวหน้าจอมลงทุนค่ะทุกคนค่ะ มีอะไรที่หัวหน้าจร๊ยจะทำไม่ได้ ทำได้หมดเลย เอานี่ โอ้โห บาดหาอย่างนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ นี่ จอมลงทุนของแท้ค่ะ เนาะ โอ้โห สุดยอดสุดยอดหัวหน้าจร๊ย ท่านลงทุนเบอร์นี้นี่ถ้าเฮียมานี่จะว่ายังไงนี่ฮะหัวหน้าจร๊ยนี่ นะ โอ้โห เอา ก็ ว่ากันไปตามท้องเรื่องเนาะค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะวางท่อ2จุดเสร็จแล้ว ทั้งวิ่งไปเอาท่อแล้วก็มาวางท่อ2จุด2รอบ ไปกลับก็4รอบ เนาะบวก ไหน โอ้หนู โอ้ตัวน้อย ทีนี้ เอาแมคโครมาก็บวกอีก2เป็น6รอบ ก็เหนื่อยสิคะใช่ไหม FC เนาะ พอเหนื่อยเราก็จัดไป คลายเครียดจ้ะคลายเครียดหน่อยสิจ๊ะ หัวหน้าจร๊ย จอมลงทุนของแท้ เงียบ ไม่โอ้ พี่แน่ระวังนะ ตัวใหญ่ ได้ตัวเดียว
ไม่เป็นไรตัวเดียวนะ ลองมั้ง ปลาไหลสองตัว
ปลาไหลตัวเดียว
ปลา
หันไปกลบท่อต่อสิจ๊ะเนาะ เสร็จจากภารกิจหาปลาไหลก็กลบท่อต่อหายเครียดแล้ว หายเครียดแล้วเมื่อกี้ต้องใส่เครียดแรงค่ะทุกคนค่ะ เครียดแรงก็เลยมาแหวกที่โคลนเล่น เนาะแหวกเลนเล่นให้มันเย็นชุ่มฉ่ำหน่อย ให้แบบแท็กได้แบบเย็นๆเอาแท็กมาคลุกโคลนเล่นค่ะทุกคนค่ะ แล้วสุดท้ายก็ ไปโกยดินกลบท่อทำหน้าที่ของตัวเอง หัวหน้าจร๊ยเอ้ยหัวหน้าจร๊ยท่านนี้สุดยอดจริงๆนะ โอ้โห ส่วนเจ้าตาต้า โอ้
ตัวใหญ่
มันต้องอยู่ตามมุม มันต้องอยู่มุม เออเนาะ มันต้องอยู่ทางนู้นแหละ เจ้าแมวยักษ์ ใกล้แล้ว เดินเหยียบย่ำแล้วค่ะทุกคนค่ะใกล้จะดูดีละ เนาะ ขาดเหลืออีกนิดหน่อยโดยประมาณเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้หัวหน้าเคลียร์ตรงนั้นก่อนแล้วเราค่อยเดินไป เพราะว่า เลนเหมือนจะเยอะจังเลย หัวหน้าเอาเลนติดแท็กขึ้นไป เราต้องให้หัวหน้าทำให้เสร็จก่อน วันนี้ทั้งวันก็คงจะอยู่แต่ที่นี่แหละที่วางท่อสายโทร10นี่แหละจ้ะคงจะไปไหนไม่ได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็ ประมาณ บ่าย 2:47 นาที สู้กันไปเนาะร้อนร้อนก็ต้องสู้ค่ะต้องอดทน เนาะ ทุกๆหน้างานทุกๆที่ต้องมีปัญหาเนาะเว้นแต่ว่ามันจะมากมันจะน้อยแต่วันนี้ก็ ถึงมันจะช้าแต่มันก็ดีกว่าที่เราไม่ได้ทำอะไรเนาะค่ะเนาะก็ฮะ อะไร เอา ไปยอกอะไรกันตรงนั้นอีกแล้วป่าเย้ยเนาะ เนาะ หัวหน้าจร๊ยก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆ อาจจะต้องดึงขอบๆใส่ให้สวยหน่อยเนาะทุกคนเนาะ เมื่อกี้แกก็ล้วงเอาดินแข็ง เพื่อที่จะไปปิดตรง ปิดท่อให้มันเป็นทาง สวนกันไปมาได้เนาะเป็นคันสระไปในตัว เพราะว่าเราก็ใส่ท่อเสร็จแล้วโดยประมาณนี้ หัวหน้าก็ทำไปเรื่อยๆแล้วกัน ไม่รีบค่ะ เพราะว่ามันรีบไม่ได้ <laughs> รีบไม่ได้ค่ะ เหนื่อย ยิ่งรีบยิ่งเหนื่อย เมื่อวานเหนื่อยมากเลยนะคะ FC จ๋าขออนุญาตบ่นนิดนึงนะเมื่อวานเหนื่อยแบบ มีความรู้สึกว่าอู้ คือมันร้อนแล้วมันไม่มีร่มค่ะ ทุกคนมันไม่มีร่มแล้วมันเราเน่ะไม่ได้เอาน้ำเข้าไปกินเพราะเราเข้าใจว่าก็คงจะไม่นานเนาะไม่ไกล ที่ไหนได้ FC เอ้ยน้ำก็ไม่มีกิน คือมีกับเขาแหละแต่เราไม่ค่อยกล้ากินของเขาเนาะ มันก็เลยร้อนแบบโอ้ยตับแตกค่ะ ทุกคนค่ะอ่ะไม่เป็นไรเนาะสู้ต่อไปเนาะทุกคนเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็น เข้ามาให้กำลังใจทีมงานของเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลย ก็เจ๊พึ่งก็จะ พยายามเก็บทุกช็อตให้ทุกคนได้ชมนะคะ อาจจะมีตก ส่วนไหนตกหล่นบ้างก็ขอประทานโทษประทานอภัยด้วยนะคะ อ่ะบ๊ายบายแล้วนะคะ รักและคิดถึง FC ของเจ๊พึ่งทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ